ทางด้านของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า เอ็น ไอ เอ ก็จัดประกาศผลสุดยอดรางวัลนวัตกรรมฝีมือคนไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปีนี้ก็ปรากฏนะครับว่ามีผู้สมัครส่งผลงานมาเนี่ยทะลุกว่า เก้าร้อย ผลงานเลยครับ
ตามมติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดให้วันที่ ห้า ตุลาคมเป็นวันนวัตกรรมแห่งชาติ โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนกำหนดจัดงานวันนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น ยังได้จัดให้มีพิธีการมอบรางวัลสุดยอดนวัตกรรมเพื่อเชิดชูเกียรติแก่ผู้ริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรมในหลากหลายด้าน
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติทำหน้าที่เป็นหน่วยที่เราเรียกว่าบูรณากรด้านระบบ เราสนับสนุนทุนให้กับสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับตัวประสานทำให้ระบบของประเทศไทยที่เราเรียกว่าระบบนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยเข้มแข็งขึ้นครับ ทุกภาคส่วนของประเทศไทยเนี่ยเรามีคนเก่งนะครับที่เป็นนวัตกรอยู่แล้วก็มีจำนวนมากขึ้นปีนี้มีคนสมัครรางวัลถึง เก้าร้อยสิบ ราย แล้วก็เรามอบรางวัลนี้ถึง ห้าสิบหก ราย รางวัลนี้เป็นรางวัลที่เราอยากจะให้เกิดแรงบันดาลใจกับประชาชนทุกคนนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีคนเก่งแล้วก็คนที่มีความสามารถในการทำนวัตกรรมได้หลากหลายรูปแบบครับ